ห้า วิธีช่วยเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ อย่างที่ทราบกันว่าฮอร์โมน GLP-1 มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างมากเลย ช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมัน ลดความอยากอาหาร คุมหิวอิ่มนาน ทำให้การเผาผลาญดีขึ้น ลดการดื้ออินซูลิน แล้วก็ยังมีการศึกษาว่าช่วยเรื่องของการดูแลหัวใจ ช่วยลดความดัน ช่วยลดไขมันในเลือด คลิปนี้มาฟังวิธีการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติกัน ฟังให้จบนะคะ ห้า ข้อนำไปใช้ได้เลย หนึ่ง เพิ่มโปรตีนในอาหาร เช่นไข่ เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ หรือถั่ว แนะนำทานโปรตีนให้เทียบเป็นสัดส่วนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง คือน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลทานโปรตีน หนึ่ง กรัม หรือถ้าอยากจะ ดีกว่านั้นก็คือ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสอง ก็คือ หนึ่งกิโลทานโปรตีน หนึ่งจุดสอง กรัม สอง ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่นผักผลไม้ธัญพืช ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ การเพิ่มโปรไบโอติกอะค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ มาจากการทานโยเกิร์ต คีเฟอร์ กิมจิ หรือจะเป็นอาหารเสริมที่เพิ่มโปรไบโอติก หรือวิธีที่ห้า ก็คือวิธีที่เราใช้เป็นหลักเลยก็คือการทาน feelgreat เนี่ยค่ะ ช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมน GLP-1 แบบธรรมชาติมากขึ้นชุด feelgreat นะคะประกอบไปด้วย สอง ผลิตภัณฑ์ หนึ่ง การปฏิบัติ ตัวแรกเลยก็คือชายูนิมาเต้ทำจากชาเยอร์บามาเต้จากอเมริกาใต้ ตัวชายูนิมาเต้เนี่ยค่ะมีงานวิจัยนะคะ โดยดรเบนจามินบิกแมนว่าสามารถช่วยเพิ่ม การหลั่ง GLP-1 ได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวไฟเบอร์ Bioside S ที่เราจะทานก่อนอาหาร เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มีงานวิจัยของ Sydney University นะคะว่าตัวไฟเบอร์ Bioside S ช่วยลดน้ำตาลและอินซูลินได้อย่างมีนัยสำคัญ และการทานไฟเบอร์ที่ดีเนี่ยค่ะ ก็มีการศึกษาว่าช่วยทำให้ลำไส้อะค่ะหลั่งฮอร์โมน GLP-1 ได้มากขึ้น ซึ่ง Bioside S ก็มีคุณสมบัตินั้นนะคะ และยังช่วยทำให้ลำไส้หลั่งกรดไขมันสายสั้น ซึ่งมีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ช่วยเรื่องของ GLP-1 ด้วย มั่นใจว่าปลอดภัยได้ผลทั้งสองตัวนี้ค่ะ ได้รับการรับรองใน พี ดี อาร์ เป็นแหล่งอ้างอิงทางการแพทย์ของอเมริกาด้วย และในปัจจุบันมีอยู่ในประมาณ หกสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ ใช้มา work กับคนหมู่มาก ถ้าใครสนใจชุด feelgreat เพื่อช่วยเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ